มั่นใจนะแทงหลังคาเลยนะมั่นใจนะมั่นใจนะมั่นใจนะ
มั่นใจพี่มั่นใจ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 เอา
เป็นไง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 เออ
กระสุนหมด กระสุนหมดไอ้เหี้ย
ชนะชนะชนะ
สวย
เมื่อกี้เราแปะตรงไหนวะพี่วีเด
ตรงนี้ตรงนี้แหละ มันแปะตอกแตกเปล่า
เมื่อกี้เราวิ่งลงตอกแตกมาหนึ่งข้างบนสุดใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
มันมีอะไรบ้างในตัวดูศพมันดิ
ไม่มีอะไรพี่มีแต่เซ็ต
เดี๋ยวเราลงตามมันนี่ไปเรื่อยเลยวีเด
ได้เลยพี่
บ้านนั้นมันก็ยังเลทอยู่เหรอวะ
เพียวระเบิดไก่มาเยอะน้อง
สวยพี่
ล็อกขึ้นไหมพี่ไปรับ
ไม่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  ผมจะเคลียร์ไอ้พวกข้างนอกให้
โอ้โหระเบิดไก่
มีตัวเต็มวิ่งเข้าบ้านไปตัวง ระเบิดไก่ใครวะเนี่ย
ของพี่ดิพี่เอามาจากบ้าน พี่ไปเรียนไปเลยน้อง
ลงมาพี่เจมส์ ดีโหลดแป๊บนึงนะพี่เจมส์
พร้อมนะพร้อมนะ
ผมลงก่อนไหม
มีคนยิงเราจากชั้นนอก
นั่นไหน
มันวิ่งอ้อมชั้นเนี้ยพี่เลยดู
ตายปะเนี่ย
สวยสวยตายตายตาย
ปั๊มยาแป๊บนะพี่ มันจะเปิดประตูมันจะเปิดประตูกลับมา
เดี๋ยวผมซื้อบันไดปีนขึ้นบ้านแคมป์มาดีกว่า
เดี๋ยว1,300อ่ะพี่เลย
โอ้กระสุนดำผมมีเป็นล้านนะพี่
มีตัวปีนมีตัวปีนข้างมีตัวปีนข้าง
จัดการดิน้องรัก
ตายตาย มันจะปีนขึ้นจากข้างอ่ะมันตอบแฟนอยู่กูยิงตายแล้ว
เดี๋ยวไหนวะพี่เจมส์
เฮ้ยมันโดนระเบิดพี่ตาย ไปดูเลยมันเองไม่ตายไปดูดิไปดูดิไม่ตาย
เอ้า 800คุณแตกวะพี่ พี่ต้องไปเองแล้วล่ะ เดี๋ยวผมล็อกกาลาดฮะ ใครแบบพี่ล็อกแบบบันไดเหรอ
มันไม่ใช่พี่
รู้อยู่ว่ามันก็เล่นมันดีโถ
เล่นมึงก่อนเลยได้ไหม
ใจเย็น
พูดจาไม่ออกหู
ออกหาง
เอาหมี
มันบล็อกว่ะ
ฮะมันเห่าอ่ะ
นี่ดักรอเลยได้เปรียบแล้วดักรอเลยตอนนี้ได้เปรียบแล้วกระดานเปิด
อ่า
เวลามันจะขึ้นมามันจะเสียเปรียบเราอ่ะมันจะขึ้นมามันจะยิงเราไม่ได้ไง งั้นยิงฟรีเลย
ไม่ได้เข้าบ้านนะกูบอกเลย ตัวไหนวิ่งจากข้างนอกไม่ได้เข้าบ้านหรอกวันนี้
มันบล็อกอะไรนักหนาวะหน้า
บอกข้างล่างมันบอกข้างล่างมั่วๆไง เองล็อกเลยรู้แล้วแหละ
LR ใครยิงอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่ใช่มีคนอ่ะมันปีนเก็บศพไปนั่นไป
ดูดิเลือดอะไรดูดิผนังอะ
103ก็132พี่
ช่วยพี่ยิงดิ
แล้วเปลี่ยนกระสุนแบบ
ไม่ต้องช่วยยิงแล้วพี่จัดการเองปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ต้องละ
ชีกระซิบในหัวบรวบบรวบบรวบ
บ้องบ้องมันยัดบ้อง
อืม
ลองมันยัดบ้องลอง
อือหือ
ตายตายตายมีคนตาย
ทำยาแป๊บนะพี่เจมส์
โอ้ยมันขึ้นไปยัดบ้องยัดเลยยัดเลยอยู่ชั้นบนชั้นบนแล้ว
เสนอพี่เจมส์
จะเองชั้นเดียวกันเองอ่ะ มันขึ้นตะแตกมาเมื่อกี้เอ้ย
มันตายปะวะ อืม สองตัวพี่ ไปค้าลูกบ้องมาไหม
โอ้ยจะถึงอยู่แล้วชั้นเดียวเอง ห้องของแล้วเมื่อกี้
คือสิเดหัวบวบบวบบวบ
น้ำตาจะไหล ถึงห้องของแล้ว ขอบคุณครับ
มึ
อำนาจศรีเก่าคุณ75 ดาวสวัสดีครับ
ไปสันเฟอร์ได้50,000ไว้พี่
เอาได้เล่นไปอีกไปอีกเอาสวัสดี50,000ไปอีก
ไปเลยอย่าให้มันรู้ให้มันรู้
ขอแค่มีของเหลือก็ใส่อย่างเดียวอะผมอะ
ให้มันรู้ให้มันเจอพี่ เออ
งั้นผมขึ้นบ้านแคมป์เล็กๆไปเลยดีกว่า
เอาลูกบ้องหรือซีโฟดีวะพี่ ลูกบ้องดีกว่า น่าได้สัก14ลูก
Steam มีแต่โฆษณาเขาปรับ Facebook เขาปรับระบบโฆษณาใหม่ครับผมไม่ได้ ad นะครับ โฆษณาของ Facebook เองนะฮะ
เจ๊ปะ ได้24ลูก จะซันเฟอร์อยู่เหลือเหลือนะพี่จะเอาอีกปะล่ะ
พอแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน แค่นี้ก็ได้ลึกแล้ว
เซ็ตอยู่ไหนปะนี่ ครับเองลืมเองวะ ตั้งเอคีไปสักสามกระบอกไปกระเจาะกระสุนดำนะ
ถือสองกระบอกเลยถือสองกระบอกถือแล้วยิงสลับยิงสลับเอา
พี่จะเอาสแคปไปยังอ่ะ
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว เจอกันอาโพส ไอ้ล็อกเป็นไงบ้าง ยัง
ทำบ้านแคมป์ง่อยๆอยู่
ไล่กวดไอ้พวกนอกบ้านอยู่เปล่า
ใช่
พลาดตั้งแต่เอาถั่วไปโยนเมื่อกี้ไม่มีของอะพี่ผมเลยต้องเอาถั่วสู้
เอาพี่ขนาดถั่วไปถึงขนาดนั้นเลยนะ
ผมไปนึงพี่แหลกพี่แหลกพี่เอาพวกพี่แหลก
ไม่แหลกพี่
โอ้ย <laughs> พี่แหลกก็ได้ไม่ได้ หายละ แม่บูกันจริง เส้นกระซิบเนี่ยหัวบวบ ไอ้ร้องพาพี่ร้องเพลงอะไรวะเนี่ย
บวบ
โอ้โหเกลียดที่ผายเลยพวก
ไอ้เบิร์ด
วันจันทร์กูก็ทำงาน
โคตรเกลียดอ่ะพี่เจมส์รู้ใครรู้บ้านได้พวกเนี้ย ไอ้พวกแบบจอดฮอลีลาอะพี่
ไปร่ำมันจากทีนี่นะ
เออ บ้านมันไม่รู้จักมารยาทเหรอว่าอย่าให้คนอื่น
ลีลาไงมัน เต้นเป็นลีลาดเลยว่ะ
เออ ขอให้พระลงโทษไอ้เคี้ยนี่อย่างหนักพี่
<laughs> ตราบใดที่เรายังไม่หมดของเราจะสู้จนหมดของเลย
<laughs> แล้วก็ไอ้ซุกด้วย เออพี่
เออต้องเน็ตปั้นใหญ่
กูจะสู้หลังจน
โทษไอ้ซุกนี่
เท่านั้น
ฟ้า
อย่างหนัก
เพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้า
แน่
พื้นมันยังไม่น่าเต็มใช่ไหมพี่เจมส์
ผืน
มันยิงบ้องใส่บ้านแคมป์กูใหญ่เลยตัวเล็กเมื่อกี้มันยิงถึงเหรอวะ เลยกูไปหน่อย
แต่ว่ามันต้องอยู่บนหลังคาดิงั้นนะ
ใช่อยู่บนคาวเลย
เจมส์ นี่ไงใบนี่แน่นอน
ดีนะเราขุดซัลเฟอร์มาเยอะ
ใช่พี่
ไอ้ล็อกมันฟาร์มเก่งไง
อยู่แล้ว
แน่นอน
ใช่
ไม่ฟาร์มเก่งก็จะมีซันเฟอร์เล่นหรอวะ
ถูกต้อง
ได้ยินชื่อนี้ก็อุ่นใจอ่ะพี่
ล็อกกี้
ดีด็อกเอ้ย ใช่ป่ะพี่
ล็อกกี้ดีซันโตส
เอา
เอ้ยมันยิงถึงบ้านกูด้วย
หรือว่าดีด็อก แทงเลยวะพี่
แข่งเลยดิเองยิงให้ได้นะ ยิงเดี๋ยวพี่ช่วยซับอยู่แล้วเองยิงแค่เปิด
แน่นอน
damage กับดึงเกมให้มันนี่เฉยอะ
ให้มันตึงๆหน่อยปะ
เดี๋ยวผมซัดไปพวกมันนะ
มันเป็นมาทำ เดี๋ยว โอ้โหกูรู้ว่า
ตายคู่สินะ
ทีวีหาพี่ล็อกได้ปะ
เอาลูกบ้องมาด้วยด้วยป่ะ เอาลูกบ้องมาด้วยป่ะล่ะ
อืม
ไม่นะ หมดแล้วป่ะน่ะ
ยัง
สวัสดีพี่เช้าเช้าครับสวัสดีครับ
อ๋อหมดแล้วพี่
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว ปะ
อ่ะ
อะไรวะ
หมด
บ้านแค่นี้เราไม่แตกหรอวะ
<laughs> ลูกว่างหมดแล้วใช่ไหม
วันนี้ก็ หมดแล้ว
อ่ะแยกย้าย
<laughs> หมดแล้วหมดแล้ว เออวันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้ว
ทุกคนวันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วลูกว่างหมดแล้ว
เออ
นี่แหละถ้าเองฟาร์มมันก็ได้นานกว่านี้นี่ยังไม่ฟาร์มไง
พี่ล็อกกันดิพี่ไม่ดูดิเอา
งั้นเอาของไปเก็บเย็นนี้มาฟาร์มใหม่
ไปเก็บแล้วเอาไว้นี่ละ
พี่เนี่ย โอเคงั้
เราแพ้เหรอวะสักเล็ก
น แพ้ดิลูกว่างไม่พอลูกว่างเมื่อกี้เนี่ยคืนนี้มาฟาร์มใหม่มาฟาร์มกันโดยไวนะฟาร์มตั้งแต่2 ทุ่มเด้อไม่ใช่มา3 ทุ่มไม่มีเวลาฟาร์มที่ไหน ไปเดี๋ยวพี่ลงไปเล่น Super People
โอเคครับพี่
เจอกันเดี๋ยวพี่เก็บของก่อนเดี๋ยวพี่เก็บของผมลงเตียงก่อนนะเดี๋ยวผมไปขึ้นตี
เออ
Super People ต่อเช้านี้ผมแพ้แล้วผมไม่อ้างอะไรที่เดี๋ยวแพ้ด้วยเลยว่าเดี๋ยวแพ้เลยอ่ะโอ้
<laughs>
เฮ้ยพี่เนี่ยรอของเก็บก่อนของไอ้เนี่ย
ทำไมเราไม่ทำแบบเนี้ย
อยู่อย่างเหงาเหงา